สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับกลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับเอกมะขาว FM 99 วันนี้พฤหัสบดีที่23 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับค่ำคืนนี้เป็นโปรแกรมฟุตบอลยุโรปเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไปลุ้นในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกกันบ้างนะครับรอบเพย์ออฟนัดที่2คู่เอกเกมบิ๊กแมตช์คู่ที่น่าสนใจอยู่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาคิกออฟกันช่วงดึกครับตี 3ตรงก่อนจะไปวิเคราะห์คู่นี้ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ @eak99 ครับ @eak99 คอบอลแฟนบอลสามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับผมแบบส่วนตัวคุยกันแบบ VIP นะครับใครที่ลุ้นที่เชียร์อยากจะเข้ามาลุ้นมาเชียร์แบบครอบครัวเดียวกันสามารถแอดไลน์กันมาได้เลยนะครับ @eak99 ลุ้นสนุกเชียร์มามันไปกับเอกม้าขาวฝากคอบอลแฟนบอลเข้าไปกดติดตามกันเยอะๆเลยนะครับเอาละครับมาดูความพร้อมของทั้งคู่นะครับเกมแรกเสมอกันสุดมันครับที่คัมป์นู2-2ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของผลสกอร์นะครับเพราะว่าฟุตบอลยุโรปไม่มี away goal ฟอร์มหลังดีทั้งคู่นะครับแมนยูทีมอันดับ3ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ5เกมหลังก็ชนะ3เสมอไป2ไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนบาร์เซโลนาจ่าฝูงในศึกลาลิกาสเปนฟอร์มยอดเยี่ยมครับ5เกมหลังชนะได้ไปถึง4เสมอเกมล่าสุดก็คือเสมอกับแมนยูนะครับนัดล่าสุดก็ชนะกาดิสที่คัมป์นู 2-0 ในศึกลาลิกาสเปนนะครับเช็คความพร้อมอาการบาดเจ็บนักเตะกันหน่อยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตัวเจ็บก็ยังเป็นเซตเดิมๆนะครับดอนนี่ฟานเดอร์เบกคริสเตียนเอริกเซนส่วนตัวที่รอเช็คฟิตแอนโทนีแล้วก็มีมาร์เซียลแล้วก็รวมไปถึงแฮร์รี่แม็กควายนะครับส่วนตัวหลัก พร้อมลงเล่นกันทั้งหมดแล้วก็การได้คาซิเมโร่กลับมาเล่นในศึกฟุตบอลยุโรปเดี๋ยวทำให้กองกลางน่าจะดูดีขึ้นพรีเมียร์ลีกอาจจะติดโทษแบนแต่ว่าเกมยุโรปเล่นได้ส่วนบาร์เซโลนานะครับน่าจะหนักกว่าแมนยูนะครับตัวหลักที่เจ็บไปก่อนหน้านี้อุสมันเดมเบเล่เกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยมี2ตัวนะครับเปรดี้เจ็บส่วนกาบี้ติดโทษแบนทำให้กองกลางของบาร์ซ่าน่าจะยุบอยู่พอสมควรแต่ก็ยังมีข่าวดีตรงที่การได้เซอร์กี้บุสเกตกลับมาช่วยทีมนะครับอยู่ที่ว่าชาบี้จะใช้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยไหมแต่ผมเชื่อว่าอย่างแย่น่าจะมีชื่ออยู่ที่ซุ้มมานั่งสำรองนะครับเกมแรกก็ถือว่าเล่นกันสุดมันเชื่อว่าวันนี้ทั้งเทนฮากและก็ชาบี้น่าจะเน้นเต็มที่แน่นอนนะครับเป็นทีมเต็งระดับต้นๆของทั้งคู่ในถ้วยนี้นะครับส่วน line up คร่าวๆนะครับแมนยูชุดใหญ่จัดเต็มแน่นอนนะครับประตู DKR แบ็คขวามีตัวเลือกทั้งดาโลและก็วันบิซาก้าอยู่ที่ว่าวันนี้ใครจะพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแบ็คซ้ายลุคชอคู่เซนเตอร์แบ็คทางด้านมาร์ติเนสจับคู่กับฟารานะครับตรงกลางก็ปักหลักเลยคือคาเซมิโร่นะครับส่วนคู่ partner เดี๋ยวดูว่าเทนฮากจะเลือกใช้เฟร็ดหรือทางด้านซาบิเซอร์ส่วนเกมรุกผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเซตเดิมครับบูโน่ เฟอร์นันเดสยืนตรงกลางเป็น playmaker ขวาเจดอนซานโชซ้ายแรดฟอร์ดฟอร์มกำลังมาแล้วก็หน้าเป้าวอลเวคอร์ดนะครับทีมเยือนบาซ่าประตูแตสเตเกนนะครับแบ็คขวาชูสกุนเน่แบ็คซ้ายจอร์ดี้อัลบาครับคู่เซนเตอร์แบ็คอาราโคจับคู่กับคริสเตนเซนส่วนมิดฟิลด์ตัวเลือกมีทางด้านเฟรงกี้เดยองฟองเคซิเย่แล้วก็เซอร์กี้บุสเกตหรืออาจจะเป็นเซอร์กี้โรเบโต ได้เบียดออกสตาร์ทเป็นตัวจริงถ้าบุสเกตฟิตไม่ทันนะครับเกมรุกมีเลวานดอฟสกี้ยืนเป็นหน้าเป้าขวาเป็นลาฟินยาซ้ายเป็นเจ้าหนูอันซูฟาติก็ไม่มีทางเลือกเพราะว่าทั้งเปดี้กาบี้วันนี้ไม่มีชื่อแน่นอนนะครับดูแล้วก็เน้นทั้งคู่หวังทั้งคู่ครับเป็นการเจอกันต้องบอกว่าถูกที่ถูกเวลาฟอร์มหลังดีทั้งคู่นะครับวันนี้แมนยูเล่นในบ้านได้เปรียบเยอะเลยนะครับถ้าวัดมาตรฐานเดิมกับเกมที่บุกไปเสมอบาร์ซ่า 2-2 เกมนั้นเทนฮากวางหมากดีมากๆวันนี้ผมชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีคาเซมิโร่ยืนตรงกลางแนวรับมีวารานมีลิซันโดมาร์ติเนสเกมรุกกำลังมาครับแรดฟอร์ดซานโชบูโน่วาเวสฮอตถึงแม้ว่าจะยิงไม่ได้แต่เกมลงเกมรับการพักบอลในแนวรุกก็ถือว่าช่วยทีมไว้ได้เยอะนะครับก็วัดกันเลยนะครับวันนี้ระหว่างแรดฟอร์ดกับเลวานดอฟสกี้ใครจะคมกว่ากันแมนยูได้เปรียบเล็กน้อยกับการเล่นในบ้านนะครับวันนี้ผมซื้อใจเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับเชื่อว่าเทนฮากลูกทีมรวมไปถึงแฟนบอลน่าจะคึกคักนะครับผมว่าจะอาศัยการเล่นในบ้านผมว่าฟอร์มของบาร์ซ่าแมนยูณชั่วโมงนี้ไม่ได้ห่างกันมากวันนี้วัดกันที่ความเป็นเจ้าบ้านเลยผมซื้อใจเกมในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็บอลกำลังคึกบอลกำลังมาแล้วก็รวมไปถึงมาคัสแรดฟอร์ดฟอร์มกำลังร้อนแรงผมเชื่อว่าอาจจะไม่ใช่เกมง่ายของทั้งคู่แต่ที่เด็ดที่ขาดผมมองไปที่เจ้าถิ่นนะครับโดยเฉพาะมาคัสแรดฟอร์ดช่วงนี้กำลังฮอตและเกมนี้มีโอกาสที่จะยิงประตูของบาร์เซโลนาได้ด้วยนะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงครับให้เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเอาชนะบาร์เซโลนาแล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไปครับวันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ